ไม่ต้องจอดอยู่ตรงนี้แหละ เดินหน้าไปอีก ตาแกจะพักตรงนี้นะ
จับไว้เลยครับ จับไว้ครับ
กระเป๋าตังค์เก็บครับ
จากที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับออกจาก
สาธุนะครับสาธุนะครับ
ขอนมใช่ไหมฮะ ขอนมหน่อยขอนม
กู้ภัยออกมาเลยครับยังไม่ต้องเข้าไปครับ
เช้าที่นี่นะครับในช่วงเช้านะครับ
เดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักสันเพชร เพราะว่า เดี๋ยวตอนนี้พื้นที่เขาแล้วให้เขา
เลยเนี่ยขนไป
ประสานเรื่องทางเรื่องน้ำอะไรเงี้ยแต่ผมก็คุยกับพี่แหละถามพี่
นมขนม น้ำเอาให้กู้ภัยไปพี่โอ้โหนี่ร้องไห้เลยมากราบหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็นี่นมเอานมเนี่ยไปเนี่ยเต็มเลยเอาไปกินเป็นยาเนาะกินให้หายไวๆนะลูกนะ
รูปหล่อชะอำ
เอาไปทั้งแพ็คเลยก็ได้นะไปเป็นมงคลเลยหลวงปู่ท่านสั่ง
หาอะไรมาให้หาอะไรมาให้อีกหน่อยดีไหม
เต็มเลย
อ๋อ
นี่ให้เป็นไงนี่สองหอบเลยคุณพี่
ขออีกสัก2 แพ็คได้ไหม
จะหิ้วไม่ไหวแล้วสิดูสิเต็มมือกันหมดนี่เต็มแล้วเนี่ย โอ้ฮะเนี่ยของหลวงปู่เมื่อกี้หลวงปู่ท่านเมตตาหลวงปู่ท่านชี้บอกว่าให้เอานมเอาขนมมาให้นะโอ้ร้องไห้เลยเด็กร้องไห้เลย ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรหนูชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร น้องอะไรครับชื่อน้องอะไร น้องก็ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวกลัวลูกไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยสงสัยจะกลัวบ่าวถิ่นนี่แหละ
ไม่กลัวอันนี้ FC บ่าวถิ่นเลย
เฮ้ย
FC บ่าวถิ่นผู้ไทยเลยนะเนี่ย
FC เขาเยอะจริงๆ
ป่าลูกเปล่า
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับขออนุญาต ยุติการไลฟ์สดของบ่าวถิ่นก่อนแต่เพียงเท่านี้เอ้ยพูดผิดครับ ทั่วไทยนิวนะครับ สวัสดี